ถ้าเป็นแม่อาร์ดนะเมื่อก่อนนะแม่อ์ดจะพิจารณาความคิดตัวเองว่าเราฟุ้งซ่านเพราะอะไรแม่อ์ดจะปฏิบัติเข้ามาโดยรอบนะคะเราฟุ้งซ่านเนี่ยตอนแรกๆฟุ้งซ่านแน่นอนเพราะว่าเราไม่เคยนั่งนะคะถ้าเรานั่งเนี่ยเราพยายามเอ,อเอาความรู้สึกมาอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกไม่ต้องไปกําหนดว่ามันยาวมันสั้นนะคะก็แค่รู้รู้เป็นเป็นปกติแค่นั้นเองแล้วนั่งสมาธิก็นั่งในท่าที่สบายนะคะ นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบก็นั่งก็นั่งได้หรือถ้าใครมีเหตุทางกายที่ไม่สมบูรณ์ก็เอาท่าที่สบายแล้วก็แค่มีความรู้สึกอยู่กับลมหายใจแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ทําไปเรื่อยๆนะคะพระสูตรก็ขึ้นมาเลยว่าจริงจริงจิตของพวกเราอะ่ะมันเป็นเหมือนจับสัตว์6ชนิดน่ะเข้ามาผูกนะคะอยู่ในในเชือกเดียวกันน่ะ มันจะคอยแส่สายไปเรื่อยๆแหละแรกๆเพราะว่าเรายังไม่เคยฝึกมันนะคะถ้าเราฝึกมันไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมาสงบนิ่งสัตว์พวกนั้นเน่ะเราดึงมันกลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลักได้เมื่อไหร่มันจะมาสงบนิ่งอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักของมันมันก็จะเริ่มที่จะฟุ้งซ่านน้อยลงนะคะก็จะเริ่มมีจิตที่สงบจะเริ่มทําสมาถะได้สมาะเนี่ยก็คือการทําจิตว่างมีอารมณ์เงินเดียววิปัสสนาก็คือการการ,การเกิดการดับการ การวิ่งเนี่ยแหละค่ะจิตมันฟุ้งซ่านเนี่ยถ้าเราดึงกลับมาได้เราก็เห็นเกิดดับตรงนี้ด้วยแล้วก็วิธีการหนึ่งที่จะทําให้เรานั่งสมาธิได้ได้ดีขึ้นนะสาหรับแม่อาร์ตแม่อาร์ตบอกว่าเวลาเราฟุ้งมากๆมันเกิดจากกุศลอกุศลที่เราทําด้วยนะลูกอันนี้แม่อาร์ตเป็นเคล็ดลับของแม่อาร์ตเลยนะคะช่วงเดินมาร์กเนี่ยแม่อาร์ตรักษาศินห้าด้วยแน่นอนค่ะเวลาเรารักษาศินห้าได้นะคะกายกับวาจาเราไม่ไปเบียดเบียนใครอะ่ะ พอเราไม่ไปเบียดเบียนใครเนี่ยความรู้สึกอะไรผิดชอบชั่วดีที่อยู่ในตัวเราอะ่ะมันจะไม่ค่อยฟงุงซ่านมากเพราะว่าเราไม่ได้ทําผิดต่อคนมากนะคะแล้วก็ตัวกรรมที่มันเกิดกับขันห้าเรามันไม่เยอะเพอะมันไม่เยอะเนี่ยจิตเราก็จะสงบมากขึ้นสินห้าก็เป็นตัวหนึ่งที่จะทําให้เราอะ่ะสามารถถ้าเรารักษาได้นะคะก็จะสามารถนั่งสมาธิได้ดีขึ้นด้วยอันนี้เป็นตัวเสริมนะคะเป็นเคล็ดลับของแม่อาร์ตเองนะคะคือเวลา แรกๆอ่ะแม่อานนั่งสมาธิแม่อานก็เป็นฟุ้งซ่านมากนะคะนั่งนาทีนึงเงี่ยเหมือนนั่งนานมากนะคะเพราะว่ามันฟุ้งมากแล้วแล้วความคุ้นชินของพวกเราเองอ่ะมันมักจะพาจิตเราออกไปข้างนอกมันจะสั่งเหมือนอยากให้เราอ่ะลุกจากที่นั่งตรงนั้นอะไรมันมาของมันทุกอย่างพวกมันนะคะกิเลสมันทุกอย่างมันจะมาหนูต้องพยายามทวนกระแสนะคะก็คืออย่าเชื่อมันนะคะมันให้เราลุกเราไม่ลุกหรือมันจะให้เราหยุด ทำสมาธิเราไม่หยุดนะคะเราก็ทําไปเรื่อยๆนะคะทําแบบนี้ต่อไปเราจะชนะกิเลสช,ชั่วพวกนั้นเองนะคะทําไปเรื่อยๆลูกเดี๋ยวก็เห็นผลนะคะใช้เวลาตามเหตุตามปัจจัยของแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกัน